หนังสือเสียงเรื่องคุณโสภาป่วนเมือง ประพันธ์โดยวริษฐา ก่อนฟังคลิปนี้ฝากทุกท่านกด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจ และกดกระดิ่งเพื่อติดตามผลงานต่อไปของวริษฐาด้วยนะคะ คุณโสภาป่วนเมืองตอนที่ 30 โดยวริษฐา ปฏิการขับรถออกมาจากบ้านของแพรวพิราช คล้ายกับคนที่ไร้วิญญาณ เหมือนมีเพียงร่างที่ยังคงขับรถอยู่ น้ำตามันตกอยู่ข้างใน เจ็บจนใจชา เจ็บจนทำอะไรไม่ถูก อยากจะร้องไห้ก็ร้องไม่ออก อยากจะหัวเราะก็ยังทำไม่ได้เสียอีก ค่ะ คงจะไม่เกิน1 เดือน มั่นในแต่เช้า และก็จะแต่งในตอนสาย ก็เพราะคำพูดประโยคนั้นของเจ้าหล่อนนั่นเอง ที่ทำให้ปฏิการต้องมีสภาพเป็นคนอกหักได้อย่างสมบูรณ์ ตัวเขาเองมิใช่หรือ ที่เป็นฝ่ายที่ผลักไสเจ้าหล่อน ออกไปจากชีวิตเขา ไม่ใช่แน่ๆ แต่เป็นเพราะหัวใจของเจ้าหล่อนเองหรอก ที่ได้มอบให้แก่นายแพทย์ผู้นั้นไปจนหมดสิ้น คนเราลองจะไม่รักกันแล้ว ก็คงไม่กล้าพูดออกมาจนเต็มปากเต็มคำหรอก ว่าจะมั่นและแต่งงานกันในวันเดียวนั่นน่ะ และเขาเองก็ไม่สมควรที่จะกระทำตนเป็นตัวขวางระหว่างความรักของคนทั้งสอง ควรที่จะยินดีกับความสุขของทั้งสอง ใช่จะมาตรมใจอยู่อย่างนี้ เหมือนหัวใจจะค้านออกมาเช่นนั้น แน่หรือที่เขาจะตัดแพรวพิราชออกจากใจเขาได้ เหมือนหัวใจจะหยุดอยู่เพียงเท่านั้น ขับรถเหมือนหัวใจกำลังหลุดลอยออกจากร่าง แม้สัญญาณไฟแดงสว่างวาบอยู่เบื้องหน้า ก็ยังแทบมองไม่เห็น เบรกรถกึก หยุดลง จนหน้ารถถลำออกไปจากเส้นกำหนดบอกสัญญาณไฟจราจร เกือบครึ่งค่อนคัน มองท้ายรถของเขาเอง ก็ยังโชคดีที่ไม่มีรถอื่นติดตามมา จึงสะดวกแก่การถอยหลัง กลับไป เพื่อให้หน้ารถเลื่อนมาหยุดยางบนเส้นกำหนดจราจรที่ว่านั่น นั่งใจลอย หวนคำนึงถึงแต่ถ้อยคำของแพรพิราช ทั้งที่รู้ว่ามันคือความเจ็บปวด แต่หัวใจเจ้ากรรม ก็ยังถลำไปหาเจ้าหล่อนอยู่เสียเรื่อยๆ เหมือนกับจะจงใจแกล้งใจของตนเอง ให้ต้องเจ็บช้ำระบมยิ่งขึ้น จากที่เจ็บระบมอยู่แล้ว แพรวพิราชต้องมั่นและแต่งงานกับนายแพทย์ฉายะจริงๆหรือนี่ มั่นและแต่งในวันเดียวกัน บัดนี้ปฏิการเริ่มรู้ซึ้งถึงหัวใจอันแท้จริงของแพรวพิราชแล้ว เจ้าหล่อนต้องการที่จะมั่นและแต่งงานกับนายแพทย์ฉายะนั่นจริงๆ มิเช่นนั้นแล้วคำพูดเหล่านั้นก็คงไม่หลุดออกมาจากปากของเจ้าหล่อนอย่างแน่ ก็คงไร้ผล หากหัวใจของแพรวพิราชต้องการเช่นนั้นจริง เพราะปรารถนารู้ถึงก้นบึ้งของหัวใจอันแท้จริงของเจ้าหล่อน เขาถึงจำต้องพูดออกไปอย่างนั้น ถ้าเพียงแต่เจ้าหล่อนจะไม่ตัดสินใจพูดออกมา เขาก็คงจะคิดเข้าข้างตัวของเขาเองตลอดมา ก็ดีที่ความจริงได้ถูกเปิดเผยออกมาด้วยตัวของเจ้าหล่อนเอง แต่สำหรับเขาคงไม่มีหนทางใดให้เลือกอีกต่อไป ไม่มีแม้แต่ช่วงของโอกาสกับเสี้ยวชีวิตแห่งความรักที่เขามีให้แก่แพรวพิราช ก็เพราะเจ้าหล่อนไม่ได้เปิดทางชีวิตนั้นให้เขาได้มีโอกาสเลือก เสียงเคาะกระจกรถข้างรถปลุกปฏิการให้ตื่นขึ้นมาจากภวังค์พร้อมกับเสียงเรียกของใครคนหนึ่งดังโหวกโหวกอยู่ข้างหู การเฮ้ยการ เสียงเรียกชื่อเขา ปฏิการให้นึกเอะใจจนต้องเหลียวไปมองเพราะหากไม่ใช่คนที่รู้จักกันก็คงเรียกชื่อเขาไม่ถูกแน่ แล้วก็ได้พบกับใบหน้าทะเลนทะเลนของนายแพทย์ภูสนะลอยเด่นข้ามรถมา ฝ่ายนั้นแยกยิ้มมาอย่างเขา เผยให้เห็นฟันขาวตัดกับความมืดในยามค่ำคืน นี่เขาต้องใช้ชีวิตอยู่บนรถยังท้องถนนนี่นับแต่ที่ดวงตะวันยังจ้าอยู่กลางท้องฟ้าจวบจนกระทั่งตะวันตกลงสู่พื้นดินและมีดวงจันทร์ขึ้นมาแทนที่เสียแต่เมื่อไหร่กันนะปฏิการควานหาปุ่มกดอัตโนมัติเพื่อให้บานกระจกเลื่อนลงรถของนายแพทย์ภูสนะถือพวงมาลัยทางซ้ายส่วนรถของเขาถือพวงมาลัยทางขวาจึงสะดวกแก่การทักทายต่อกันไม่ต้องเสียเวลาชะโงกหน้าข้ามเบาะรถให้ยุ่งยากด้วยเหตุนี้นายแพทย์ภูสนะจึงยื่นมือออกมาเคาะกระจกเรียกเขาได้อย่างง่ายดาย หายหัวไปเลยนะ นับแต่ที่ฉันช่วยนายจัดการกับยายวิรันตีจนเสร็จสิ้นไปแล้วน่ะนายแพทย์ภูสนะเอ่ยทักเสียงใสๆใบหน้ายิ้มระรื่น งานยุ่งน่ะแต่เจอตัวนายก็ดีละงั้นเดี๋ยวเราหาที่คุยกันหน่อยนะ ปฏิการตะโกนตอบ อีกฝ่ายจึงยิ้มพยักหน้าก่อนตอบ โอเคเลยเพื่อน งั้นไฟเขียวแล้วก็ขับรถตามมาเลยนะ นายแพทย์ภูสนาตอบ และก็เป็นจังหวะเดียวกับที่ไฟเขียวพอดี รถทั้งสองคันจึงขับตามกันไป และก็คงไม่พ้น บาร์ คลับ หรือสถานที่จะมีเหล้ากับเสียงเพลงที่ใดสักแห่งหนึ่ง ในยามที่หัวใจกำลังเฮิร์ตอย่างนี้แล้ว อะไรที่จะเป็นเพื่อนปลอบใจ ได้ดีเท่ากับเหล้าก็คงไม่มีอีกแล้ว และเหล้านี่แหละ ที่จะมาเป็นยาสมานหัวใจของคนที่กำลังเป็นไข้ใจได้ดีทีเดียว และเมื่อจะขับรถมาได้สักครู่ เสียงบีบแตรรถของนายแพทย์ภูสนะก็ดังขึ้น พร้อมกับหักหัวรถเลี้ยวเข้าสู่ลานจอดรถของร้านอาหารซึ่งตั้งตระหง่านอยู่เบื้องหน้านั่นเอง ปฏิการเลี้ยวรถตามติดและหยุดลงเคียงข้างรถของนายแพทย์ภูสนะในเวลาต่อมา ก่อนที่จะตะโกนโวกเวกออกมาว่า บรรยากาศวิเวกสิ้นดีเลยนะเพื่อน ปฏิการว่าพลางก็มองไปรอบๆร้านอาหาร ทั้งยังอดที่จะคิดในใจไม่ได้เลยว่า ร้านอาหารหรือจะเป็นปราสาทเขาแดคูล่ากันแน่ ทำเหมือนกับรู้ใจคนกำลังอกหัก อย่างนี้ก็ดีละ เงียบสงบดี ไม่อยากไปนั่งที่ที่มันอึกทึกคึกโครม มันหนวกหูน่ะ นายแพทย์ภูสนะว่าพลางก็เดินเอามือล้วงกระเป๋าไว้ทั้งสองข้าง ตรงเข้ามาหาปฏิการที่ยังคงยืนหัวใจหดหู่ มองหน้าเพื่อนเกลอ ก็เห็นใบหน้าขรึมผิดปกติไป จึงกระเซ้าขึ้นมาว่า ท่าทางนายเหมือนคนกำลังอกหักเลยนะ หน้าของฉันมันฟ้องนายถึงขนาดนั้นเชียวหรือวะ ปฏิการถามในตามน คราวนี้นายแพทย์ภูสนะก็ยิ่งจ้องมองใบหน้าของปฏิการมากยิ่งขึ้นจนแน่ใจ เออ ใช่ว่ะ หน้านายมันฟ้องจริงๆ นายมีอะไรในใจหรือเปล่าวะ แต่ถ้ามี นายก็พูดกับฉันได้นะ เพื่อนน่ะ จะไม่มีวันทิ้งเพื่อนหรอกนะ นายแพทย์ภูสนะพูด พลางก็เอื้อมมือไปตบที่ไหล่ปฏิการเบาๆ งั้นก็เข้าไปคุยกันข้างในก่อนเถอะนะ ปฏิการบอก พลางฝืนยิ้มจางๆ นายแพทย์ภูสนะจึงยิ้มตอบ ขณะที่พากันเดินหายเข้าไปในร้านอาหาร โดยมีพนักงานสาวคอยต้อนรับ และพาเขาทั้งสองไปหาที่นั่ง ซึ่งเป็นโต๊ะที่หลบมุมของร้านอาหาร พนักงานสาวผายมือเชื้อเชิญเขาทั้งสอง ก่อนที่จะค้อมศีรษะลงเล็กน้อยตามหน้าที่ นายจะดื่มอะไรดีล่ะ นายแพทย์ภูสนะเป็นคนถามขณะที่ได้ทิ้งตัวนั่งลงบนโซฟายาวเบาะนุ่มพร้อมๆกับปฏิการ ฉันดื่มได้ทุกอย่างแหละ นายก็สั่งมาเถอะ ปฏิการบอก นายแพทย์ภูสนะจึงพยักหน้ากับเขาและหันมาสั่งโอตาสกับพนักงานสาว และไม่นานเกินรอพนักงานสาวก็เดินกลับมาทางโต๊ะเขาทั้งสองอีกครั้ง ในถาดมีขวดโอตาสมาด้วย และก็ยังไม่ทันที่พนักงานสาวจะเดินไปพ้น ปฏิการจึงจัดแจงหยิบขวดโอตาสทั้งขวดขึ้นยกกระดกดื่ม เฮ้ย ล่อทั้งขวดเชียวหรือ นายแพทย์ภูสนะร้องเสียงหลง ปฏิการเสแสร้งทำเป็นไม่ได้ยินเฉไฉควานหาบุหรี่ขึ้นมาจุดสูบ แต่นายแพทย์ภูสนะไม่หมดความพยายาม ไม่มีอะไรมากไปกว่าใครอยากจะรู้ความในใจของเพื่อนเกลอแซงทำเป็นกระแอมกระอายในลำคอเบาๆนายมีอะไรที่อยากจะระบายก็ระบายมาได้เลยนะ อย่าต้องเก็บไว้คนเดียวมันเจ็บนะเพื่อน ปฏิการเกือบสะดุ้งแต่ก็พยายามข่มอาการนั้นได้ทัน คุณแพรว เธอกำลังจะมั่นและก็จะแต่งในวันเดียวกันอีกด้วย มั่นกับใครหรือวะ นายแพทย์ภูสนาถามดวงตามนนึกสมเพศเวทนาต่อเพื่อนรักอย่างถึงที่สุด นายแพทย์ฉายะ ปฏิการตอบฝืนพูดอย่างแจ่มใสเกลื่อนความขมขื่นที่อยู่ในหัวใจ นายแพทย์ฉายะหรือวะ ที่เป็นหมออยู่ต่างประเทศแล้วก็รักษาเฉพาะดวงตาด้วยใช่ไหม นายแพทย์ภูสนะสวนคำปฏิการในทันทีอีกฝ่ายถึงแก่สะดุ้งรู้สึกแปลกจนต้องหลุดปากถามออกไปว่า นายรู้จักกับนายแพทย์คนนี้ด้วยหรือวะ ใช่ เพื่อนฉันเองแหละวะนายฉายะน่ะมันเป็นคนดีแล้วก็ไม่ชอบแย่งของรักของใครด้วย ถ้ามันจะรู้ว่านายกับคุณแพรวยังรักกันอยู่นายฉายะก็จะไม่มีวันมั่นหรือแต่งงานกับคนที่นายรักอยู่แน่ นายแพทย์ภูสนะบอกพอรู้ใจของเพื่อนรักอีกคนของเขาเป็นอย่างดีพอๆกับที่เขารู้ใจปฏิการเพื่อนคู่ทุกข์คู่ยากคนนี้อีกด้วย เพื่อนนายเหรอ งั้นฉันขอฝากคำอวยพรไว้ล่วงหน้าเลยนะ ขอให้เขาทั้งสองครองรักกันไปนานๆขอให้มีแต่ความสุขอย่าให้สิ่งเลวร้ายต้องเข้ามาในชีวิตของเขาทั้งสองคนเลย ปฏิการอวยพรเสียงสั่นเครือ ในตาคู่คมที่เคยดูแกร่งกล้าและมีอำนาจนั้นดูเลื่อนลอยจนนายแพทย์ภูสนะต้องใจหายเพราะนับแต่ที่เป็นเพื่อนกันมาก็เพิ่งจะหนนี้แหละหนแรกที่ปฏิการต้องมีแววตาที่ชวนสงสารเวทนายิ่งนัก ในการ นายคงจะรักคุณแพรวเธอมากสินะ นายแพทย์ภูสนะถามเสียงอ่อนมองอีกฝ่ายอย่างคะยั้นคะยอ ปฏิการจึงยกแก้วโอตาสขึ้นมาดื่มและวางลงกับโต๊ะด้วยสีหน้าที่อัดอั้นระบายลมหายใจยาว รักคนที่มีเจ้าของนั่นหรือวะ ปฏิการพูดดวงตาทอดต่ำเลื่อนลอย แต่นายคือคนที่มาก่อนนะ นายอุตส่าห์เฝ้ารักเฝ้าดูแลคุณแพรวมานับแต่ที่เธอยังมีอาชีพหลอกลวงพวกผู้ชายบ้ากามกินอยู่น่ะ ต้องขอโทษด้วยนะที่ฉันอาจจะพูดตรงไปสักหน่อย นายแพทย์ภูสนาพูดอย่างเกรงๆสีหน้าเคร่งขรึมสายตาจ้องมองใบหน้าของทนายความหนุ่มปฏิการอย่างพิจารณาแล้วก็ให้ยิ่งท้อใจยิ่งขึ้น ปฏิการโบกมือให้แก่นายแพทย์ภูสนะแทนความหมายที่ว่าไม่ต้องเกรงใจหรือขอโทษใดๆต่อเขา พลางก็ยกขวดโอตาสทั้งขวดขึ้นดื่มอีกอย่างลืมตัว นายแพทย์ภูสนะจึงรีบแย่งขวดโอตาสนั่นมาไว้ในทันที พอเถอะนะนายการ กินอย่างนี้น่ะเขาว่ากินเพื่อที่จะฆ่าตัวเองโอเคนะ ฉันจะช่วยนายเองเพราะถึงยังไงนายฉายะก็เพื่อนฉันด้วยเหมือนกันฉันจะขอให้มันยุติการมั่นหมายกับคุณแพรว ไม่ได้ มันคนละเรื่องกันเรื่องของฉัน ก็เป็นเรื่องของฉัน และส่วนเรื่องมั่นหรือแต่งมันเป็นเรื่องของคุณแพรวกับว่าที่คู่มั่นของเธอ ปฏิการตะคอกอย่างลืมตัวสีหน้าโศกพิจารณาดูอีกฝ่ายอย่างสำนึกในบุญคุณรักคนกับความอิจหนาระอาใจ คราวนี้นายแพทย์ภูสนะได้แต่อึ้งไป ด้วยปฏิการไม่เปิดทางให้เขาได้เข้าไปช่วยเหลืออย่างเต็มที่ ขนาดเขาพูดปูทางให้แล้วรู้อยู่ว่านิสัยของปฏิการเป็นเช่นไร เขาจะไม่เคยก้าวก่ายในเรื่องส่วนตัวของใคร นับแต่เขาได้เริ่มรู้จักและคบหากับเพื่อนรักกันมาตลอดเป็นนิสัยที่ติดตัวของปฏิการมาเนิ่นนานแต่ก็เป็นสิ่งที่ดีสำหรับคนรอบๆข้างเขา อย่างน้อยๆก็ยังลดการถูกด่าจากผู้อื่นไปได้ นายแพทย์ภูสนะเองก็ใช่ว่าจะชอบจุนจ้านกับเรื่องของชาวบ้าน แต่เพราะต้องทนดูเพื่อนตรมอยู่กับความเศร้าไม่ได้หรอก แม้อีกฝ่ายก็เพื่อน แต่เพื่อความยุติธรรมแล้ว เพื่อนที่มาก่อนก็ควรที่จะใช้สิทธิ์ได้ของรักกับแพรพิราช ไม่ใช่เพื่อนที่ก้าวเข้ามาทีหลังอย่างนายแพทย์ฉายะ และทั้งสองต่างก็พากันเงียบงันไปนาน โดยที่ปฏิการก็นั่งจมปลักอยู่กับแก้วเหล้าเบื้องหน้า เพราะรู้ว่าในยามที่หัวใจของคนเราต้องเจ็บช้ำแล้ว คงไม่มีอะไรที่จะดีเกินไปกว่าเหล้า นายแพทย์ภูสนะจึงต้องทนนั่งดูเพื่อนกระดกเหล้าอยู่อย่างนั้น นายแพทย์ภูสนะ ยกแก้วเหล้าขึ้นมาจิบบ้าง ก่อนที่จะวางลง และเป็นฝ่ายทำลายความเงียบงันขึ้นมาเสียเอง เมื่อแลเห็นว่าปฏิการเริ่มที่จะเมาจัดจนเกือบคุมสติของเขาไม่อยู่แล้ว ท่าทางนายจะเมามากแล้วนะ ฉันจะขับรถไปส่งนายที่บ้านให้นะ และส่วนรถของนายฝากไว้กับร้านอาหารก่อน ไม่ ฉันจะไม่เอาเปรียบเพื่อนอย่างนั้นแน่ ฉันจะขับรถของฉันกลับบ้านเอง พูดจบ ปฏิการก็ทำท่าจะยกขวดโอตาสขึ้นกระดกดื่มอีก แต่ความไวของนายแพทย์ภูสนะกลับไวกว่า เขาจึงแย่งขวดโอตาสนั่นไว้ทัน พร้อมกับตะโกนเรียกบริกรให้มาเช็คบิลในทันที และด้วยอาชีพบริการจะไวก็เฉพาะตอนเรียกเช็คบิล ผิดกับตอนสั่งเหล้าสั่งอาหารก็ย่อมจะช้าไปนิดหน่อย นายแพทย์ภูสนะคุ้นคิดพลางก็แอบลอบยิ้มคนเดียว ขณะที่ส่งเงินให้แก่บริกรที่มีทั้งเงินค่าเหล้าและค่าขนมเด็กๆ ตามกฎกติกาของบริกรทั่วๆไป เพราะความดื้ออย่างชนิดไม่มีขอบเขตจำกัดของปฏิการนั่นเอง ในที่สุด นายแพทย์ภูสนะจึงจำใจเป็นฝ่ายขับรถตามไปส่งปฏิการที่บ้าน แทนที่จะทิ้งรถไว้กับร้านอาหาร ดังที่ได้ตั้งใจไว้ ในความมืดมิดของยามค่ำคืน แม้ดูว่ารถราอาจจะไม่มากเหมือนกับในตอนกลางวัน ปฏิการที่ออกจะขับรถเร็วอยู่เป็นปกติแล้ว ในค่ำคืนนี้ ดูเขาจะขับรถเร็วมากยิ่งขึ้น ไหนจะเมาทั้งเหล้าที่ดื่ม และไหนจะเมาทั้งอารมณ์อีกด้วย ความเมาทั้งปวงจึงต้องมาตกอยู่กับเท้าที่เหยียบลงคันเร่งจนมิด พาให้ผู้ที่ขับรถตามมาส่งต้องใจหายใจคว่ำอยู่ตลอดเวลา ได้แต่เฝ้าอธิษฐาน ขออย่าให้ชีวิตของปฏิการต้องมีสิ่งใดที่เจ็บปวดมากไปกว่าที่กำลังเป็นอยู่เลย และแล้วเหมือนกับฟ้าดินจะไม่เป็นใจกับนายแพทย์ภูสนะ เมื่อรถคันหน้าของเขาที่มีเพื่อนรักขับอยู่ เกิดเสียหลักแฉลบพลุ่งเข้าชนกับต้นไม้เบื้องหน้าอย่างจัง นายแพทย์ภูสนะหลับตาลงในทันที เพราะสุดที่จะทนดูสภาพของเพื่อนรักในยามนี้ได้ แต่ถึงกระนั้น ด้วยอาชีพของแพทย์ เมื่อรถของปฏิการจอดสงบนิ่งอยู่กับต้นไม้ใหญ่ นายแพทย์ภูสนะจึงรีบเปิดประตูรถของเขา และถลาเข้าไปหาร่างของปฏิการในทันที อาการก็คงจะหนักอยู่ด้วยเหมือนกัน เลือดไหลออกทั้งทางจมูกและปาก แม้ในขณะนี้จะมีเพียงเขาอยู่ในที่เกิดเหตุเพียงคนเดียว แต่เขาก็จะต้องพยายามช่วยเหลือชีวิตของเพื่อนรักให้รอดจนได้ ความตกใจบวกกับความเป็นห่วงเป็นใยต่อปฏิการ นายแพทย์ภูสนะ ก็ยังอุตส่าห์นำพาร่างอันท่วมไปด้วยเลือดของปฏิการมาจนถึงโรงพยาบาลที่เขาทำงานอยู่จนได้ และจากนั้นก็ให้พยาบาลช่วยติดต่อกับญาติพี่น้องของปฏิการ ตลอดจนฉลบชลัยและศิษย์เพื่อนรักอีกสองคนของเขา สายตาของทุกๆคนไม่ว่าจะเป็นฉลบชลัยหรือศิษย์นายแพทย์ภูสนะ หรือกระทั่งนายพลอากาศกล้าหาญกับคุณหญิงสุภา บิดามารดาของปฏิการ ต่างก็ยืนสงบนิ่ง สายตาจ้องมองแต่ร่างของปฏิการ ที่ยังคงนอนนิ่งอยู่กับเตียงนอนคนไข้ หัวใจของทุกๆคน ต่างก็หดหู่ไม่น้อยไปกว่ากัน ยิ่งจะแลเห็นใบหน้าขาวซีด ที่ไม่ต่างอะไรกับหมอนสีขาว ที่หนุนศีรษะของเขาอยู่ แม้อาการที่ขับรถชนกับต้นไม้ของปฏิการ จะพ้นขีดอันตรายไปแล้ว แต่สภาพด้านจิตใจของเขาเล่า จะมีผู้ใดล่วงรู้กันบ้างว่า เขายังเจ็บปวดอยู่เพียงใด เจ็บกาย อยู่ใกล้ชิดกับหมอ ถูกหมอเฝ้า ดูแลรักษาไม่นานก็คงหายเป็นปกติ แต่เจ็บภายในใจนี่สิ จะมีหมอเทวดาคนไหนบ้าง ที่จะช่วยรักษาให้หายได้ดังปกติ เว้นก็เสียจากเทพธิดาในดวงใจของปฏิการเพียงผู้เดียว และเมื่อเทพธิดาในดวงใจของปฏิการกำลังจะมีคนอื่นไปแล้วนี่สิ อาการเจ็บตรงหัวใจของปฏิการไม่ต้องเจ็บไปจนตายหรอกหรือนี่ นายแพทย์ภูสนาคุ้นคิดอย่างโศกเศร้าระกำอยู่แต่ในใจเขาเพียงผู้เดียว แม่ขอบคุณคุณหมอภูสนะด้วยนะคะ ที่ช่วยดูแลตาการให้แม่กับพ่อนะจ๊ะ คุณหญิงสุภาเอ่ยขึ้นเสียงอ่อนโยนระคนเศร้า และได้ทำลายความเงียบงันไปจนหมดสิ้น เมื่อจะมีเสียงของหลายๆคนที่พูดต่อไปกันอีกถึงอาการเจ็บของปฏิการ ไอ้หมอ นายจะต้องดูแลในการมันให้ดีๆนะ อย่าให้มันต้องเจ็บปวดมากนักนะเพื่อน สิทธิ์พูด ดวงตามีแววห่วงใยอย่างร้อนรน และก็ตามมาด้วยฉลบชไลที่พูดในทำนองเดียวกับสิทธิ์ คือห่วงใย เช่นเดียวกับท่านนายพลกล้าหาญ นายแพทย์ภูสนะ จึงพยักหน้าแทนคำตอบ เพราะถึงอย่างไร เขาก็จะไม่มีวันปล่อยให้เพื่อนรัก ต้องเจ็บกายและเจ็บใจอยู่อย่างนี้แน่ การที่ปฏิการต้องเป็นเช่นนี้ ก็เพราะเขาเริ่มป่วยที่หัวใจก่อน และจากนั้นโรคหัวใจก็กำเริบ ให้เขาต้องพบกับอุบัติเหตุเช่นนี้ ต้นเหตุก็เพราะนายแพทย์ฉายะ เพื่อนรักของเขาอีกคน มุ่งแย่งแผ่วพิราชไปจากปฏิการอย่างไม่รู้ตัว และเขานี่แหละ ที่จะแอบไปคุยกับนายแพทย์ฉายะ ตัวต่อตัวอย่างลูกผู้ชายคุยกัน เพื่อเพื่อนรักทั้งสองคนแล้ว เขาทำได้ เพราะขืนจะปล่อยให้นายแพทย์ฉายะ ต้องมั่นและจนถึงกับแต่งงานกับแพรวพิราชไปแล้ว นายแพทย์ฉายะ ก็คงจะหาความสุขใดไม่ได้ด้วยเหมือนกัน เมื่อเขานั้นจะได้แพรวพิราชมาเพียงตัว ส่วนหัวใจของเจ้าหล่อนนั้น กลับมาอยู่เสียที่ปฏิการ เพื่อยุติความเจ็บปวดของแต่ละคน นายแพทย์ภูสนะจึงมีพลังที่จะคลี่คลายเรื่องทั้งหมดด้วยตัวของเขาเอง